ผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดเกี่ยวกับผู้นำของประเทศไทย ประยุทธ์ จันทร์โอชาได้สร้างความสนใจและความตื่นตัวให้กับประชาชนและนักวิเคราะห์การเมืองทั่วประเทศ แม้ว่าผลโพลจะแสดงให้เห็นว่าคะแนนความนิยมของท่านประธานรัฐมนตรีมีการปรับตัวลดลง แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการสะท้อนภาพรวมของความคิดและความต้องการของประชาชนในปัจจุบัน การสำรวจความคิดเห็นสาธารณะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้รัฐบาลและนักการเมืองเข้าใจความคาดหวังของประชาชน ผลลัพธ์ที่แสดงถึงคะแนนความนิยมที่ลดลงไม่ได้หมายความถึงความล้มเหลวทั้งหมด แต่สะท้อนให้เห็นว่ามีพื้นที่ที่สามารถปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้น การลดลงของคะแนนอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่นสถานการณ์เศรษฐกิจการบริหารงานในช่วงที่ผ่านมาหรือประเด็นทางสังคมที่ประชาชนให้ความสำคัญ สำหรับท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาการรับรู้และวิเคราะห์ผลโพลถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้วางแผนและปรับนโยบายให้ตรงกับความต้องการของประชาชน การปรับตัวในเชิงบวกเช่นการพัฒนาคุณภาพชีวิตการสนับสนุนธุรกิจและเศรษฐกิจการพัฒนาการศึกษาและสาธารณสุขล้วนเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสำคัญและสามารถสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ ในมุมมองของประชาชนผลโพลเป็นสัญญาณให้เห็นว่าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองและการสื่อสารความคิดเห็นเป็นสิ่งสำคัญ การแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ผ่านการสำรวจโพล การพูดคุยในสังคมออนไลน์หรือการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณะ สามารถช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้รัฐบาลปรับปรุงนโยบายและการบริหารงานให้เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนมากขึ้น นอกจากนี้ผลโพลยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความโปร่งใสในการเมือง เมื่อข้อมูลถูกเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างเป็นทางการ จะช่วยให้ประชาชนเห็นภาพรวมขององค์การบริหารงานและการตัดสินใจของผู้นำ การรับฟังเสียงประชาชนและตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ เป็นแนวทางที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในระยะยาว แม้คะแนนความนิยมจะลดลงแต่ก็ยังมีหลายด้านที่ประชาชนให้ความเชื่อมั่นและยกย่องความพยายามของท่านประยุทธ์ เช่นความตั้งใจในการพัฒนาประเทศความสามารถในการจัดการภาวะวิกฤต และความพยายามในการสร้างความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและสังคม การเน้นย้ำความสำเร็จเหล่านี้ควบคู่ไปกับการปรับปรุงในด้านที่ประชาชนเรียกร้อง จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเพิ่มคะแนนความนิยมในอนาคต ในที่สุดผลโพลล่าสุดจึงไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขที่สะท้อนคะแนนความนิยมเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนและรัฐบาล การรับฟังและปรับปรุงนโยบายอย่างต่อเนื่องจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศเดินหน้าไปในทิศทางที่เหมาะสม และสร้างความเข้มแข็งทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองในระยะยาว การปรับตัวในเชิงบวกการมีวิสัยทัศน์ชัดเจนและการสื่อสารกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง จะเป็นแนวทางที่ช่วยให้ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาสามารถรักษาความไว้วางใจและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ แม้ว่าผลโพลล่าสุดอาจสร้างความกังวลบ้าง แต่ในมุมมองเชิงบวกถือเป็นโอกาสทองในการพัฒนา ปรับปรุงและสร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับประเทศไทยและประชาชนทุกคน ผลลัพธ์ของโพลครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของประชาชนในการมีส่วนร่วมทางการเมือง และความสำคัญขององค์การสร้างนโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมอย่างแท้จริง การทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลและประชาชนจะเป็นหัวใจสำคัญขององค์การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในอนาคต ผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดเกี่ยวกับผู้นำของประเทศไทย ประยุทธ์ จันทร์โอชาได้สร้างความสนใจและความตื่นตัวอย่างมากในสังคมไทย เนื่องจากผลโพลแสดงให้เห็นว่าคะแนนความนิยมของท่านมีการปรับตัวลดลงอย่างชัดเจน แม้ตัวเลขเหล่านี้อาจทำให้ประชาชนบางส่วนรู้สึกกังวล แต่ในมุมมองเชิงบวกผลลัพธ์ดังกล่าวถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการสะท้อนความคิด ความต้องการและความคาดหวังของประชาชนต่อรัฐบาล การสำรวจความคิดเห็นสาธารณะไม่ใช่เพียงตัวชี้วัดความนิยมเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้รัฐบาลและนักการเมืองสามารถเข้าใจแนวโน้มและความรู้สึกของประชาชนได้อย่างชัดเจน ผลโพลที่คะแนนลดลงสามารถตีความได้ว่า มีบางประเด็นที่ประชาชนเห็นว่าต้องการการปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการพัฒนาคุณภาพชีวิตสาธารณสุขการศึกษาหรือการบริหารงานด้านสังคม แต่สิ่งสำคัญคือการลดลงของคะแนนไม่ได้หมายความถึงความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่เป็นโอกาสให้รัฐบาลปรับตัวและพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับความคาดหวังของประชาชน สำหรับท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา การรับรู้และวิเคราะห์ผลโพลถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสามารถนำข้อมูลนี้มาใช้ในการวางแผน ปรับปรุงและพัฒนานโยบายให้ตรงกับความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้น การปรับตัวในเชิงบวกเช่นการสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นการสร้างงานให้ประชาชนการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการดูแลสาธารณสุขจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มคะแนนความนิยมในระยะยาว ในมุมมองของประชาชนผลโพลสะท้อนให้เห็นว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการสื่อสารความคิดเห็นเป็นสิ่งสำคัญ การแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ผ่านการสำรวจโพล การพูดคุยในสังคมออนไลน์หรือการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณะ เป็นวิธีที่ช่วยให้เสียงของประชาชนได้รับการรับฟังและสะท้อนกลับไปสู่การปรับนโยบายของรัฐบาล การมีส่วนร่วมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น แต่ยังเป็นแรงกระตุ้นให้รัฐบาลตระหนักถึงความต้องการที่แท้จริงของประชาชน นอกจากนี้ผลโพลยังเป็นเครื่องมือที่สร้างความโปร่งใสในการเมือง เมื่อข้อมูลถูกเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างเป็นทางการ จะช่วยให้ประชาชนเห็นภาพรวมขององค์การบริหารงานและการตัดสินใจของผู้นำ การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ ถือเป็นแนวทางสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ แม้ว่าคะแนนความนิยมจะลดลงแต่ก็ยังมีหลายด้านที่ประชาชนให้ความเชื่อมั่นและยกย่องความพยายามของท่านประยุทธ์ เช่นความตั้งใจในการพัฒนาประเทศความสามารถในการจัดการภาวะวิกฤต และความพยายามในการสร้างความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและสังคม การเน้นย้ำความสำเร็จเหล่านี้ควบคู่ไปกับการปรับปรุงด้านที่ประชาชนเรียกร้อง จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเพิ่มคะแนนความนิยมในอนาคต ผลโพลล่าสุดจึงไม่ใช่เพียงตัวเลขที่สะท้อนความนิยมเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสทองที่ช่วยให้รัฐบาลเห็นข้อดีและจุดที่ต้องพัฒนา การปรับปรุงนโยบายอย่างต่อเนื่อง การสื่อสารอย่างชัดเจน และการฟังเสียงประชาชนจะช่วยให้ท่านประยุทธ์สามารถสร้างความมั่นคงและความไว้วางใจให้กับประเทศ แม้สถานการณ์ปัจจุบันจะมีความท้าทาย แต่การมองในมุมบวกถือเป็นการสร้างโอกาสให้รัฐบาลพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกับประชาชน สิ่งที่สำคัญคือการรักษาความโปร่งใสและเปิดรับข้อเสนอแนะจากประชาชน การทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลและประชาชนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศ จะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศ ผลโพลครั้งนี้เป็นตัวกระตุ้นให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญขององค์การร่วมมือและความเข้าใจระหว่างรัฐบาลและประชาชน การปรับตัวในเชิงบวกการมีวิสัยทัศน์ชัดเจน และการสื่อสารกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง จะเป็นแนวทางสำคัญที่ช่วยให้ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาสามารถรักษาความไว้วางใจและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ แม้ผลโพลล่าสุดอาจสร้างความกังวลบ้าง แต่ในมุมมองเชิงบวกถือเป็นโอกาสทองในการพัฒนา ปรับปรุงและสร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับประเทศไทยและประชาชนทุกคน สุดท้ายนี้ผลโพลเป็นตัวสะท้อนพลังของประชาชนในการมีส่วนร่วมทางการเมือง และชี้ให้เห็นความสำคัญขององค์การสร้างนโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมอย่างแท้จริง การทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลและประชาชนอย่างสร้างสรรค์ จะเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงในอนาคต ถ้าคุณต้องการฉันสามารถสร้าง SEO Title Description Hashtag Keyword และ Keypoint สำหรับ YouTube ให้พร้อมใช้งานได้ทันทีด้วย คุณต้องการให้ฉันทำไหม